ไปได้เลยครับ
ปักเข้าไป ไป ไป โป๊ะไป ยัดเข้าไป ลากเข้าไป ปักปักปัก ปัก ลากเข้าไป โป๊ะ โป๊ะ โอ้ย จิ้ม โป๊ะ ยัดเข้าไป ลากเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดไปลากไป ยัดยัดโป๊ะโป๊ะ ปูมเว้ย
ไม่ต้องตกใจนะ เทรนเนอร์ผมเวลาสื่อเยอะก็จะโชว์
<laughs> ถึงว่ายิ้มตลอด
ได้ก็ได้ได้วันก็ได้
ยัดเว้ย ปักปัก ปักเข้าไป โป๊ะ
อะไรที่ไม่เห็นก็จะได้เห็น
ยัดเว้ย ยัดเว้ยปักไปปักไปปักไป ยัดเข้าไป ยัดไปยัดไปไอ้เว้ย ยัดเว้ย ยัดเว้ย ปักปักไปปักไป ปักปัก เกาะซ้ายครับ สองพันสองพัน อุ้มเว้ย
จับได้
ได้ไปหลังได้ไปหลังได้กี่ก้าวก็ได้
ปังเข้าไป ปังเข้าไป ปังเข้าไป
หลับแล้ว
ปังเข้าไป ปังเข้าไป ปังปังไปปังไปโป๊ะ จึ๊กเข้าไป ปังเข้าไป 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 ปักปัก ปังเข้าไป ยับโว้ย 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 ตั้งเข้าไป
สามผ่านไปแล้ว
ตั้งเข้าไปตั้งเข้าไป ยัดเข้าไป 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 ตั้งเข้าไป ตั้งเข้าไป
30 วิ
ปึ้งเข้าไป ตั้งเข้าไปตั้งเข้าไป ตั้งเข้าไป ปุ๊บ พุ่งเข้าไป ปึ้งเข้าไป ตั้งเข้าไป พุ่งเข้าไป
โอเคพักครับ
เอาเดี๋ยวไป